สวัสดีค่ะทุกคนพบกับบาวนะคะ ตอนเย็นๆมืดๆหน่อยนะคะ วันนี้เนาะหลังเลิกงานนะคะบาวก็มีบอนสีที่เปิดหน้าสวยๆมา หลายต้นเลยนะคะ หน้าสวยมากก็เดี๋ยวอยากจะแบ่งทุกคนนะคะ อยากจะแบ่งทุกคนไม่รู้ว่า มีกัน ครบกันไปหรือยังนะคะ อันนี้ก็จะเป็นบอนสีนอกตู้นะคะ ทุกคนเผื่อใครยังไม่มีนะคะ เดี๋ยวบาวมาแบ่งเบาๆกันเลย ขอแจ้งค่าส่งนิดนึงนะคะสำหรับค่าส่งเบาก็คิดแบบเหมาๆเลยนะคะ ส่งไปรษณีย์ อี เอ็ม เอส นะคะ หกสิบบาทตลอดการเดินทางเลยนะคะ ใครจะรับไปกี่ต้นก็คิดแค่ หกสิบบาทตลอดสายนะคะ มาเราจะไปแบบรวดเร็วเลยนะคะ ทุกคนมาดูหน้าไม้กันก่อนเลย มุมนี้นะคะ ต้นที่หนึ่งเลย อันนี้คือปีศาจแดงนะคะ นี่หน้าสวยฉ่ำมากนะคะ ดูความด่าง ด่างทุกใบนะคะ ทุกคน อันนี้ล้นกระถางกระถางไซส์สามนิ้วแล้วนะคะ ล้นล้นแล้ว เอาไปอัพเป็นกระถางไซส์หกนิ้วได้เลยนะคะ ล้นกระถางมากต้นนี้ ต้นที่หนึ่งนะคะ ปีศาจแดงเนาะ ต้นนี้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ นี่ พิจารณา detail กันดีๆก่อนนะคะ สวยงาม ตั้งแต่ใบแรกเลยนะคะ ต้นที่หนึ่ง ปีศาจแดงนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาท มาดูต้นที่สองนะคะ สำหรับปีศาจแดงนี่นะคะ ด่างแบบนี้เลยนะคะ ด่างแบบนี้เลยนะคะ ปีศาจแดงต้นที่สองก็หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเหมือนกันนะคะ นี่ อยู่ในกระถางไซส์สามนิ้วนะคะ ทุกคน ในกระถางไซส์สามนิ้วเนาะ อันนี้ใบใหม่เขานะคะ จะ ผิดรูปไปนิดนึง แต่ว่าไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวไปฟอร์มใหม่ดีๆก็สวยนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ ต้นที่สอง มาต่อไปนะคะ ปีศาจแดงต้นที่สามนะคะ ทุกคน อันนี้คือใบใหม่อย่างว้าวนะคะ ทุกคนดู ใบใหม่อย่างว้าวนะคะ ปีศาจแดงต้นที่สาม หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเช่นกันนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาท ดูความด่างตั้งแต่ใบแรกนะคะ ฉ่ำมากแต่ละต้น อันนี้คือต้นที่สามนะคะ ไฟมันจะ แยงตาหน่อยไหมคะทุกคน นี่นะคะ มันก็จะเงาเงานิดนึงนะ โอเค ต้นที่สามผ่านไปนะคะ มาดูต้นที่สี่นะคะ อันนี้ก็สวยฉ่ำมากนะคะ ต้นที่สี่นี้ฉ่ำมากเลย หน้าแดงฉ่ำเลยเนาะ ปีศาจแดงนะคะ ต้นที่สี่ นี่หน้าเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้คือใบใหม่นะ นี่คือใบใหม่ล่าสุดนะคะ สวยว้าวมาก หนึ่งร้อยห้าสิบ เช่นกันนะคะ สำหรับต้นที่สี่ ใครอยากได้แคปหน้าจอนะคะ ทักไลน์มาเลยนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเราจะทิ้งไลน์ไว้ตรงมุม อ่า มุม มุมจอไว้ให้นะคะ ทักไลน์มาได้ สำหรับปีศาจแดงต้นที่สี่นะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ มาดูต้นที่ห้านะคะ นี่สำหรับปีศาจแดงต้นที่ห้าต้นนี้ก็ เปิดหน้าฉ่ำมาเลยนะคะ ด่างสวยมาเลยสำหรับต้นที่ห้าปีศาจแดงนะคะ อันนี้จะเล็กกว่าเพื่อนนิดนึงนะคะ แต่ว่า ในกระถางนี้มีสองต้นนะคะ ทุกคนมีสองต้นนะ ต้นหนึ่งไม่รู้ว่าอะไรเหมือนกันแต่ด่างด่างแล้วนะด่างเหมือนกัน น่าจะเป็น อ่ามณีลักษมีหรือเปล่าไม่แน่ใจนะเขาปลูกพร้อมกันอ่ะติดกันมานะคะ ต้นที่ห้านะคะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเช่นกันนะคะสำหรับปีศาจแดงใครอยากได้แคปหน้าจอนะคะทักไลน์มาได้เลยนะคะทุกคน หน้าสวยๆแล้วนะคะเปิดหน้าสวยๆมาแล้วทุกต้นนะคะ มาค่ะต้นต่อไปอันนี้เป็นปีศาจแดงต้นที่หกนะคะต้นนี้จะออกแนวแบบ หน้าแผงนะคะทุกคนโอ้ต้นนี้ว้าวมากเลยนะบอกเลย นะคะต้นนี้สวยว้าวมากออกหน้าแผงๆนะออกเป็นแบบว่า อ่า มิ้นมาเยอะมากทุกคนดู ดูอันนี้คือใบใหม่ล่าสุดนะ มิ้นมาเยอะมากนะคะสำหรับปีศาจแดงต้นที่หกต้นนี้นะคะล้นกระถางไซส์สามนิ้วแล้วนะคะฟอร์มสวยมาก ต้นนี้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเช่นกันนะคะมีอย่างละต้นนะทุกคนใครชอบหน้าไหนก็รีบแคปหน้าจอแล้วก็ทักไลน์มาได้เลยนะคะเพราะว่า คือทั้งหมดแล้วก็คือหมดเลยนะคะต้นนี้แอบมีเม็ดสวยด้วยนะ ใจจริงอยากเก็บไว้นะเนี่ยต้นนี้สวยจริง นะคะ แต่ต้องวันนี้ต้องหาตังค์นะคะเพราะพรุ่งนี้จะเดินทางไปเข้าสวนละหาค่าน้ำมันนิดนึงนะคะทุกคน <laughs> ช่วยมาอุดหนุนนิดนึงเนาะ <laughs> เดี๋ยวเราจะ พรุ่งนี้ก็อาจจะเข้าสวนนะคะพาทุกคนไปชมไม้ จะเป็นสวนไหนเราค่อยไปลุ้นกันเนาะ แต่วันนี้หาค่าน้ำมันก่อนนะคะปะผ่านไปนะคะสำหรับ ปีศาจแดงต้นที่หกต้นนี้บอกเลยว่าสวยว้าวมากใครไม่เก็บเดี๋ยวเราเก็บขึ้นกระถาง up size แปดนิ้วตั้งแม่เลยนะคะต้นนี้ถ้าใครไม่รับเนาะไป ผ่านไป มาดูต้นที่เจ็ดนะคะต้นนี้ก็ว้าวมาแล้วเหมือนกันนะคะว้าวมาแล้วเหมือนกันเปิดหน้ามาแบบอันนี้ก็จะออกแนวแผงๆเหมือนต้นเมื่อกี้นะคะก็เขาจะมีเริ่มติดมิ้นมา เริ่มติดมิ้นเริ่มมีเหมือนจะมีเม็ดมานะคะทุกคน อันนี้ก็หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเช่นกันนะคะอยู่ในกระถางไซส์สามนิ้วนะ นี่นะคะในกระถางไซส์สามนิ้วสำหรับต้นที่เจ็ดนะคะอันนี้ออกแนวแผงนะออกเป็นแบบติดมิ้นแบบนี้ นะคะ ต้นที่เจ็ดใครอยากได้แคปหน้าจอนะคะทักไลน์มาได้นะคะ มาช่วยอุดหนุนค่าเดินทางเบานิดนึง <laughs> มาดูต้นนี้นะคะต้นที่แปดนะคะต้นสุดท้ายเนาะของของรุ่นนี้นะคะที่จะแบ่ง ปีศาจแดงนะคะอันนี้ใบใหม่ยังกลางไม่สุดนะทุกคนแต่แบบเห็นไหม เขาเริ่มให้มิ้นมานะคะแล้วก็เริ่มติดมิ้นมาเพราะว่าอันนี้ก็เป็นแบบว่าปีศาจแดงออกหน้าแผงๆนะต้นนี้นะคะนี่ดูต้นนี้ก็แบบน่าเก็บมากเลยนะทุกคนดูใบใหม่นะ ดูความมิ้นท์ความแดงนะคะ อย่างว้าวอย่างจึ้งนะ ปีศาจแดงนะคะ ต้นที่แปดต้นนี้ก็หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ ทุกคน หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ นี่เผื่อท่านไหนอยากจะแคปหน้าจอไว้นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แคปเจอโอเคนะคะ ผ่านไปนะคะ มาดูตรงนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นดารานพรัตน์ที่ป้ายโหดมากทุกคนแต่ละต้นนะคะ ป้ายโหดมาก อันนี้เขาจะออกแนวป้ายเขียวนะ แต่ว่าเขายังไม่ใช่เลกาซี่นะ เป็นดารานพรัตน์ป้ายเขียวนะคะ ตรงนี้จะมีอยู่สี่ต้นนะคะ ทุกคนจะมีอยู่สี่ต้นนะเบาแบ่งต้นละห้าสิบบาทนะคะ สำหรับดารานพรัตน์ดูอันนี้หลอดใหม่มาอย่างจึ้งนะคะ นี่ความป้ายโหดๆทุกใบเลยนะคะอ่ะต้นที่หนึ่งห้าสิบบาท ดารานพรัตน์ใครยังไม่มีนะคะ ใครยังไม่มีเก็บได้นะ นี่ หน้าโหดแบบนี้เลยนะคะอ่ะต้นที่หนึ่งนะคะ ดารานพรัตน์ต้นที่สองดูความป้ายทุกคน อย่างโหดนะ อันนี้เป็นดาราป้ายเขียวนะ แต่ไม่ใช่เลกาซี่นะคะ ทุกคนมาต้นที่สองห้าสิบบาท ต้นที่สามนะคะ ดูความโหดของเขา ดูความป้ายเขียวนะ เขียวชัดๆนะคะ ห้าสิบบาท ต้นที่สาม ต้นที่สี่นี่ ต้นที่สี่ก็ป้ายสวยนะคะ ต้นที่สี่ ห้าสิบบาทเช่นกันนะคะสำหรับ ดารานพรัตน์ใครยังไม่มีก็เก็บได้นะ หรือว่ามีกันหมดแล้วก็ไม่แน่ใจนะคะ นี่ป้ายเขียวสวยๆเลย แต่ถ้าใครจะเหมาหมดสามต้นอ่าสี่ต้นนี้เบาให้ร้อยห้าสิบนะ ดารานพรัตน์เผื่อท่านไหนอยากจะเอาไปแบบเก็บตั้งแม่สวยๆนะคะ เลี้ยงแบบทำเป็นฟอร์มกอก็ได้นะคะ อันนี้ ถ้าใครรับสีต้นนี้เบาให้ที่ ร้อยห้าสิบบาทนะคะ เหมาเหมาไปเลยนะ มาดูอีกตรงนี้อีกมุมนึงนะคะ ก็จะเป็น อันนี้จะเป็นปราสาทเพชรป้ายนะคะ ปราสาทเพชรป้ายนะ อันนี้จะเป็นแม่แบบฟอร์มเตี้ยนะคะ ทุกคนนี่เขาเริ่มติดป้ายมาแล้วนะ คือถ้าพวกนี้เขาเป็นไม้ที่ชอบแดดนะคะ ชอบแสง ถ้าเขาได้แสงดีๆเขาจะป้ายสวยมาก เดี๋ยวเบาขึ้นต้นแม่ให้ดูนะสำหรับปราสาทเพชร ว่าผ่ามาจากแม่ไหนนะคะ นี่คือแบบแม่เขาสวยมากนะคะ นี่เขาเริ่มกัดสีนะ ออกป้ายแดงมาแล้ว นี่นะคะ ป้ายทุกต้นสำหรับปราสาทเพชรนะคะ ตรงนี้เบาแบ่งที่ต้นละห้าสิบบาทเช่นกันนะคะ ต้นละห้าสิบบาท มีอยู่ มีอยู่สามกระถางต้นนี้เริ่มเริ่มสวยแล้วทุกคน เขาเริ่มได้แดดนะคะ เริ่มเริ่มแบบโตแล้วเขาก็จะได้ฟอร์ม อันนี้การแข็งแรงเลี้ยงนอกตู้นะคะ ทุกคนเลี้ยงนอกตู้ ห้าสิบบาท ปราสาทเพชรใครอยากได้ต้นไหนแคปหน้าจอมาได้ ห้าสิบบาทนะคะ มาดูมุมนี้นะคะ ตรงนี้เบามีอยู่สองต้นนะที่เปิดหน้าสวยๆมานะคะสำหรับเกสรภูมรินทร์นะคะ อันนี้ก็เป็นไม้ที่กำลังยอดฮิตติดกระแสกันอยู่ในช่วงนี้เลยตามหากันเยอะมากๆนะคะ แล้วราคาพุ่งมาก เขาจะเป็นไม้เขียวเหลืองนะ แล้วก็มีเส้นกระดูกแบบ สีแดงเลือดหมู แล้วก็พอโตมาเขาจะออกไปทางดำสวยๆเลยนะคะ เข้มมากต้นนี้ อันนี้ฟอร์มกำลังดีนะคะ เกสรภูมรินทร์ต้นที่หนึ่ง เบาแบ่งที่ห้าร้อยห้าสิบนะคะ ทุกคน ห้าร้อยห้าสิบนะคะต้นที่หนึ่ง ป้ายโหดๆแบบนี้เลยนะคะ ใครอยากได้แคปหน้าจอมาได้เลยนะ ตอนนี้ขายกันที่ เจ็ดแปดร้อย นะคะสำหรับเกสรภูมรินทร์เนาะโอเคผ่านไปต้นที่หนึ่งนะคะ ไปต้นที่สองนะคะต้นที่สองต้นนี้ก็ เปิดมาแล้วนะคะมีสามใบอยู่ในกระถางไซส์สี่นิ้วเหมือนกัน ต้นนี้เบาแบ่งที่ห้าร้อยห้าสิบเช่นกันนะคะ ห้าร้อยห้าสิบสำหรับเกสรภูมรินทร์ต้นที่สองนะคะ พี่ๆแม่ๆท่านไหนชอบต้นไหนชอบหน้าแบบไหนก็สามารถแคปหน้าจอมาได้เลยให้ดูนะคะเส้นกระดูกเขานี่แบบ เข้มมากนะคะทุกคนเข้มมากอันนี้ก็ป้ายทุกใบ ต้นที่สองห้าร้อยห้าสิบ ไปผ่านไปนะคะ มาดูสองต้นนี้ก็จะเป็นเกสรภูมรินทร์เช่นกันแต่เขาเป็นตัวที่แผลงนะคะทุกคนเขาเป็นตัวที่แผลงนะคะแผลงต้นที่หนึ่งมาดูต้นนี้ นะคะหน้าแบบนี้เลยออกจะเป็นสีเหลืองเหลืองนะ นี่ มาแบ่งที่ห้าสิบบาทนะคะทำแบบสำหรับสายลุ้นเนาะ สำหรับใครที่ชอบไม้แผลงนะคะ อันนี้เขาเป็นเกสรแผลงนะ ห้าสิบบาทต้นที่หนึ่งเกสรภูมรินทร์นะคะ ไปต้นที่สอง อันนี้ก็เป็นตัวแผงเหมือนกันนะคะสำหรับเกสรภูมรินทร์ ห้าสิบบาทเช่นกันนะคะอยู่ในกระถางไซส์สามนิ้วแต่ ให้ดูนะคะอันนี้ใบเยอะจัง มีอยู่สองต้นนะคะตัวแผงใครอยากได้ต้นไหนก็แคปหน้าจอนะคะทักไลน์เบามาได้เลยนะคะ สำหรับเกสรภูมรินทร์เนาะมีอยู่ สี่ต้นนะคะใครชอบต้นไหนก็ทักมาได้เลย มาดูสองต้นนี้นะคะเบามี มณีนพรัตน์อยู่สองต้นนะคะนี่ ป้ายอย่างโหดอย่างสวยนะคะทุกคนดูนะคะ มาใครอยากได้ใครยังไม่มีนะคะเก็บได้เลยมณีนพรัตน์นะคะอันนี้แม่สวยมากเลยนะ อ่าเบาแบ่งที่ต้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะทุกคนมณีนพรัตน์นะคะ อันนี้คือป้ายสวยมากดุมากนะคะป้ายทุกใบเลย แต่ใบนี้เบาขออนุญาตเด็ดออกนะ นี่ ฟอร์มเป็นแบบนี้นะคะต้นที่หนึ่งมณีนพรัตน์ ฟอร์มแบบนี้เลยนะคะทุกคนดูความป้าย หนึ่งร้อยบาทนะคะ ต้นที่สองอันนี้คือใบใหม่ล่าสุดนะทุกคนอย่างโหดมากนะคะ อย่างโหดเลยหนึ่งร้อยบาทเช่นกันนะคะมีอยู่สองต้นนะคะสำหรับมณีนพรัตน์ สวยมากๆนะคะใครยังไม่มีเก็บได้เลยนะ มีอยู่สองต้นนะคะต้นละหนึ่งร้อยบาทใครอยากได้ต้นไหนแค่ มาค่ะเรามาดูนะคะทองสยามต้นแรกเปิดหน้ามาสวยๆโหดๆแบบนี้เลยนะคะต้นที่หนึ่งทองสยามนะคะนี่หน้าแบบนี้นะคะ ดูทุกคนดูความด่างดูความสวยนะอันนี้คือใบใหม่ล่าสุดนะคะ ทองสยามอยู่ในกระถางไซส์สามนิ้วนะคะ แบบล้นๆแล้วนะ ต้นที่หนึ่ง หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเนาะ นี่ใครอยากได้ก็แคปหน้าจอมาได้เลยนะคะ ทุกคน ชอบต้นไหนแคปหน้าจอมาได้นะคะ หน้าสวยๆฉ่ำๆเลยปัวปังปุริเย่มากนะคะสำหรับทองสยามต้นที่สองต้นนี้เขาก็จะหน้าเป็นแบบหน้าแผงนะทุกคน เป็นหน้าแผงนะ นี่ด่างกระจายกระจายแบบนี้เลยนะคะ หน้าแผงๆเนาะต้นนี้ ทองสยามนะคะ ต้นนี้ก็หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเหมือนกันนะคะสำหรับทองสยามต้นที่สองใครชอบหน้าแบบนี้ก็แคปหน้าจอทักไลน์มาได้นะคะ นี่เขาจะเป็นแบบด่างกระจายกระจายแบบนี้นะคะ นี่สวยๆเลยนะคะ ยิ่งโตยิ่งแดงนะคะ ยิ่งโตยิ่งเหลืองนะ มาดูนะคะ ทองสยาม โอ้โห สะท้อนแสงมากทุกคน นี่ดูนะคะ แต่ละใบ โอ้โห ต้นที่สามนะคะสำหรับทองสยามเนาะหนึ่งร้อยห้าสิบบาท อันนี้ล้น ล้นกระถางไซส์สามนิ้วอ่ะ ทุกคนสามารถเอาไปอัพเป็นหกนิ้วได้เลยนะต้นนี้นะคะ คือล้นแล้วนะคะ ล้นล้นเลย ดูนะคะ detail จะเป็นแบบนี้เลย ทองสยามต้นที่สามนะคะ อันนี้ติดทองมาแบบสวยชัดมากนะคะ ติดเหลืองทองมาแบบสวยชัดมาก ต้นที่สาม หนึ่งร้อยห้าสิบบาท นี่ หน้าแบบนี้นะคะ แสงนิดนึง สำหรับทองสยามต้นที่สี่นะคะ ต้นนี้ก็หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเช่นกันนะคะ ใบใหม่ล่าสุดติดเหลืองมาชัดเจนแบบนี้นะคะ ใครชอบก็หน้าแบบนี้ก็แคปหน้าจอมาได้นะคะ พี่ๆแม่ๆสามารถเอาไป up size กระถางได้เลยนะคะ เอาไป up size กระถางได้เลยนะ อันนี้ต้นนี้อยู่ในกระถางไซส์สามนิ้วอยู่นะ แต่เขาล้นกระถางแล้วนะคะ ทุกคน นี่นะคะ ต้นที่สี่นะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาท มาดูนะคะสำหรับต้นที่ห้าโอ้โห ต้นนี้วิบวับมากทุกคน ต้นนี้วิบวับมากบอกเลยนะคะ ทองสยามโดยแท้ทรูต้นนี้นะคะ วิบวับมากสำหรับต้นที่ห้านะคะเราพยายามที่จะจับให้เขาแบบไม่สะท้อนแสงอ่ะอ่านี่นะคะ นี่วิบวับมาก ต้นที่ห้านะคะ ทองสยามหนึ่งร้อยห้าสิบเช่นกันให้ดู detail นะคะ detail แบบนี้ ทุกคนคือเขาวิบวับมากจริงๆนะ ถ้าถ่ายกลางวันน่าจะแบบ น่าจะเห็นชัดมากกว่านี้เนาะนี่นะคะ ต้นที่ห้าชอบหน้านี้ก็แคปหน้าจอมาได้เลยนะคะ มีหลายหน้านะคะ มีหลายแบบให้แม่ๆพี่ๆเลือกกันเนาะ โอ้โห ทุกคนดูต้นนี้ โอ้โห จะว้าวไปไหนนี่นะคะ พอเขาเปิดแบบ พอเขาได้ฟอร์มที่เหมาะสมนะคะ หน้าเขาจะสวยแบบนี้นะคะ ต้นนี้คือฟอร์มได้แล้วนะ สามารถเอาไป up กระถางเป็นไซส์ใหญ่ๆได้แล้วนะคะ ทุกคนนี่คือหน้าเขาจะเปิดมาแบบนี้เลย ทองสยามโดยแท้ true นะ ต้นนี้นะคะ ต้นที่ห้านะคะ ต้นที่ห้า หนึ่ ร้อยห้าสิบ บาทเช่นกันนะคะ สำหรับทองสยามนะคะโหต้นนี้น่าสวยมากทุกคน ว้าวมากเลยนะ ว้าวมากนะคะ ทองสยาม สวยมาก อ่ะ เผื่อท่านไหนอยากจะแคปหน้าจอไว้นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า capture นะคะ มาดูนะคะทุกคนนี่คือต้นที่หกนะคะ ต้นที่หกนี่ก็โอ้โห ทุกคนดูนะคะ ความด่าง ให้ดูดีเทลก่อนนะ จะเป็นแบบนี้นะคะ คือสวยทุกต้นนะคะ ก็เลือกไม่ถูกเหมือนกันแล้วแต่ว่าพี่ๆแม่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 จะชอบหน้าไหนนะคะ ทุกคนก็พิจารณาเอาแล้วกันนะคะ ตามใจใครชอบหน้าไหนก็ดูเอากันเลยนะคะ หน้าสวยๆแบบนี้เลยนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเช่นกันนะสำหรับต้นนี้นะคะ ทองสยาม โอเคนะคะสำหรับวันนี้บ่าวก็มีไม้นะคะ สวยๆมาแบ่งพี่ๆแม่ๆนะคะ เผื่อท่านไหนยังไม่มีนะคะ ยังอยากจะเก็บทองสยามหรือว่าปีศาจแดงกันอยู่นะ ก็ก็รับได้นะคะ มาเก็บได้เลยบ่าวก็มีจำนวนแบ่งปัน แล้วก็มีแบบหน้าสวยๆนะคะ มาให้พี่ๆแม่ๆทุกท่านได้เลือกกันเนาะ เผื่อท่านไหนชอบต้นไหนนะคะ วันนี้ก็มาแบ่งไม้แค่นี้นะคะ มาหาค่าเดินทาง <laughs> เผื่อพรุ่งนี้เบาก็จะออกเดินทางไปชมสวนนะคะ พาพี่ๆแม่ๆทุกท่านไปชมสวนเนาะ ก็วันนี้ก็ลาทุกคนแค่นี้นะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะ เบาจะพาไปชมบอนสีที่ไหน หรือว่าจะมีอะไรมาแบ่งปันกันก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะ คลิปนี้ลาทุกคนไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ